สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ อาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับวันนี้ หลังจากที่เมื่อวาน นะครับวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ ออกทริปกับทีมงานนะครับ ทีมงานของผมนะครับ ทีมงานบอยนกเขาใหญ่ แล้วก็ ทีมงานของอาจารย์อนันต์นกเขาใหญ่นะครับ ก็แต้มรวมนะครับ สองทีมงานก็ได้ 18 แต้มนะครับ ก็ ทีมงานก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับ แต่ละคน นะครับ มาทำงานโรงงานนะครับ มารับจ้างก็อยู่ห้องเช่านะครับ เลี้ยงนกกันได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ส่วนมากก็มีนกต่อคนละตัว2ตัวนะครับ ไม่มีพื้นที่เลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เฉลยที่ได้มาก็ทั้งเสียงดีนะครับ ตัวสวยไม่รู้ว่า นกโยนกี่กุกบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีก็ เข้ามาไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนก็มาคูนะครับ แต่ละท่านก็ผมถามว่าได้นกเสียงดีไหมก็มีหลายตัวนะครับ ที่เสียงดี อาจารย์หมูก็บอกว่าของผมมาเสียงใหญ่หลายตัวอาจารย์หมูก็ได้3แต้มนะครับ ผมได้3แต้ม อาจารย์อ้วนก็ได้3แต้มอาจารย์อ้วนก็นกอาจารย์อ้วนก็อยู่ที่ผมหมดเลยนะครับ ส่วนของอาจารย์อนันต์ได้2แต้มก็แกก็ ไว้แบ่ง FC นะครับ ของอาจารย์เอ็มได้2แต้มก็อยู่ที่ผมนะครับ อาจารย์แว่นนะครับ ของพ่อหมอนด้วยนะครับ มีสวยๆอยู่หลายตัวนะครับนี่ วันนี้จะมาเปิดแบ่งนะครับ แบบเหมาๆแบบกงรวมนะครับ มีอยู่16แต้มนะครับ16ขุนพล16ตัวนะครับ แต่ตัวนี้ ดูท่าทางไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผมป้อนน้ำป้อนอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเอานกใส่ถุงก็ นะครับทับกัน ตัวนี้ก็เลยแบบ ซึมๆนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่ามี15ขุนพลที่พร้อมนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ กินอาหารเองได้หมดแล้วนะครับเนี่ยอยู่ในกรงรวม ผมใส่ข้าวเปลือกไว้นะครับ มีข้าวเปลือกมีถ้วยน้ำเพียบนะครับ ถ้วยน้ำ 3-4 ถ้วยนะครับเนี่ย ข้างล่างก็มีนะครับ มีข้าวเปลือก เพียบพร้อม นกสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ไม่มีนิ้วขาด นิ้วกุดนิ้วขาดเล็บ ผมเช็คทุกตัวแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีทุกตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ลายเม็ดคอ แทบจะเหมือนกันทุกตัวนะครับ นกโซนนี้นะครับ เป็นนกโซนอำเภอศรีประจันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ติดกับบางปะม้านะครับเลยบางปะม้าไป ก็มีตัวสวยๆอยู่หลายตัวเลยนะครับผมจะเปิดแบ่งแบบ เหมาแบบกงรวมนะครับตัวละ1ใบแดงนะครับ15ตัว15ขุนพลนี่ครับ ก็ 1,500 บาท ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ถือถ้าให้ผมคัดให้นะครับผมแบ่งขอตัวละ2ใบแดงนะครับถ้าผมคัดให้นะครับ ทักมานะครับแต่ถ้าใครอยากมาเหมาไปเลยนะครับมีเสียงดีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเสี้ยนสอเต็มหน้าอกเลยเนี่ย นี่ มีเสี้ยนสอเต็มหน้าอกอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดู นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ลายเม็ดคอละเอียดยิบทุกตัวนะครับ ตัวเจ้าตัวนี้ก็เสี้ยนสอดำปึ๊ดเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับนี่ <coughs> ตัวนี้เสี้ยนสอดำปึ๊ด ตัวนั้นก็เช่นกันครับนี่กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นี่15ขุนพล15ตัวนะครับสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ลายสนับปีก เข้มปึ๊ดเลยตัวนั้น ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวนี้ก็เจ้าเซียนสอเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็นี่แหละครับโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย นี่ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันครับ เฉลยนะครับเฉลยแบบรวมๆนะครับ เหมาไปเลยนะครับ15ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง15ตัวนะครับตัวละ1ใบแดง ส่งได้ทั่วไทยนะครับส่งหมด15ตัว15ขุนพลนี้ส่งได้ทีเดียวหมดเลยนะครับ ผมใส่กล่องใบใหญ่นะครับใส่ อาหารเข้าไปนะครับไม่มีปัญหาในการจัดส่งแน่นอนนะครับ ส่งได้ทั่วไทยภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลาง หรือกรุงเทพ ปริมณฑลใกล้เคียงก็จัดส่งได้หมดนะครับ หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาคัดเอาก็ได้นะครับตัวละ2ใบแดงนะครับ เพื่อเป็นนะครับค่าอาหารค่าน้ำมันของทีมงานนะครับ เดินทางไปต่อก็ค่อนข้างไกลนะครับ ไปกลับก็200กว่ากิโลนะครับค่าน้ำมัน ของทีมงานก็ช่วยกันออกนะครับช่วยกัน แชร์ค่าน้ำมันกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงนะครับไปต่อ ไป meeting ร่วมกันกับค่ายไหนก็ รอติดตามรับชมนะครับ ผมก็ว่างแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับวันอื่นก็ไม่ได้ไปต่อนกแล้วนะครับ วันอาทิตย์วันเดียวก็ได้ไม่กี่แต้มหรอกครับ อาศัยว่าทีมงานก็ไปต่อแล้วครับแล้วก็มาฝากแบ่ง ด้วยกันนะครับเผื่อมีอาจารย์ท่านใด FC ท่านใดสนใจนกไปเลี้ยงไปชำนะครับ มีกรงใบใหญ่ก็ไปเลี้ยงไปชำได้เลยนะครับนี่ ไปคัดเอา ผมว่า15ตัวนี้ได้ขึ้นกรงสวยๆไม่ต่ำกว่า10ตัวแล้วครับเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ตัวละ1ใบแดงนะครับ15ขอเป็นเหมาๆไปเลย นะครับหรือถ้าใครให้ผมคัดให้ผม ขอตัวละ2ใบแดงนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามช่องบอยนกเขาใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานของอาจารย์อนันต์นกเขาใหญ่นะครับ โอกาสหน้าคงได้ไปร่วม แจมกันอีกนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ 065-532-2280 เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ พร้อมส่งได้ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับเพราะว่ารถส่งนกเขาจะหยุดวันจันทร์1วัน นี่ครับเซียนสอดำปึ๊ดเลย ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมออกต่อเดี๋ยวผมมีเฉลยมาแบ่งแน่นอนแล้วครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับเผื่อท่านใดฟุกได้3กุกนี่ตัวนี้ลายสนับปีกแน่นมากนะครับนี่ ไม่แน่อาจจะเป็น3กุกเต็มก็ได้นะครับนี่ ได้ยินทีมงานบอกว่ามี3กุกอยู่นะครับไม่รู้ว่าได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ ถ้าไม่มีใครแบ่งไปผมจะเอาตัวนี้ขึ้นกรงนะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตัวนั้นตัวหนึ่งครับนะ ตัวที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับนี่ทรงสง่าดี เจ้าเซียนสอด้วยนะครับนี่เซียนสอตำปึ๊ดเลย โอ้โห สวยนะครับนกสุพรรณบุรี ประมาณนี้เลยคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ